ปลาบ้านะครับ ปลาตัวแรกของวันนี้ โอ้ย ว้าว ได้แล้วครับ นี่ TCL ฟิชชิ่ง มาแล้วครับ สวัสดีดีดี TCL ฟิชชิ่ง มาแล้วครับ สวัสดีน้าๆ FC นะครับ แล้วก็มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อู้กำเมืองนะครับ สักคลิปหนึ่งนะครับ อู้กำเมืองเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ตี้หมายเขื่อนแม่กวง อุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ หมายห้วยเกี๋ยงคานะครับ เป็นหมายเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆ มาช่วงหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงหน้าร้อนนะครับ น้ำลงไปเยอะมากนะครับ ก็วันนี้มาติดตามกันครับว่า จะได้ตั๋วกลับบ้านหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะใช้หน้าดินสี่หลังครับ สปิลเปอร์สองหลัง แล้วก็ตะกร้อแน่งนะครับ หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์เล็กๆ นะครับ ก็คือว่านำอาหารของยูทูบเบอร์แต่ละท่านนะครับ ที่ทำวางจำหน่ายนะครับ มาทดสอบกันนะครับ ก็จะมีของผมนะครับ หนึ่งหลังนะครับ ของอาจารย์ปอนะครับ นี่ครับ อาจารย์ปอนะครับ หนึ่งหลัง แล้วก็จะเป็นอาหารของยูทูบเบอร์อีกสองท่านนะครับ อยากรู้ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปตั้งเต็นท์ก่อนนะครับ เตรียมของแล้วมาเจอกัน ก่อนจะไปดูคลิปนี้ ฝากกดซับสไครบ์ให้ช่องตกปลาช่องนี้ตวยนะครับ โอเค รอสักครู่ เดี๋ยวเจอกัน ไป ครับ ก็หน้าดินก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาใช้ของเล่นใหม่นะครับ เขาเรียกว่าถุงนะครับ ถุง PAV นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ซึ่งทางประเทศจีนเขาใจ๊นะครับ เขาใจ๊ใส่อาหารนะครับ อาหารนะครับ โดยที่บ่ต้องผสมน้ำนะครับ ใส่ไปในถุงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคอ ตะขอสองขอนะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ ใส่ไปทางนี้ตวย พอเราโยนลงไปในน้ำแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะก้อยละลายครับ ถุงพลาสติกตัวนี้นะครับ PAV ตัวนี้มันจะก้อยละลาย ทำให้อาหารฟุ้งออกมา แล้วก็ทำให้เม็ดโฟมลอยนะครับ แล้วปลาเข้ามากิน เราจะมาทดลองกันนะครับ ว่าจะได้ผลก่อนะครับ อาหารที่ใช้วันนี้นะครับ ก็มีนะครับ หน้าดินนะครับ ของผมนะครับ ลำบมเครโมนะครับ สอง นี่ครับ
เหยื่อลูกตาลบานปลายของน้าดรีม
สามนะครับ จะเป็นเคแมนนะครับ ของเคแมนนะครับ และสุดท้ายก็เป็นของซูเปอร์ฟิชพัทนะครับ นี่นะครับ เราจะลองมาสี่ตัวนี้นะครับ ใส่เบ็ดหน้าดินสี่หลังนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า คันไหน ยี่ห้อไหน จะได้ตัวหยังขึ้นมา เดี๋ยวติดตามชมกันครับ ครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างอี้นะครับ ผ่ออย่างของชำร่วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เบ็ดแล้วเราจะตีกันนะครับ คอยติดตามดูครับ สี่เจ้า อันแรกก็จะเป็นลำบมเครมอนะครับ ด้านขวานะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ เบ็ดหน้าดินทั้งสี่หลังนะครับ แต่ละเจ้าแต่ละอาหารนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ของหมายห้วยเกี๋ยงคาครับ เขื่อนแม่กวง อุดมธารา จังหวัดเจียงใหม่นะครับ เดี๋ยวสักกำก็จะเยียะกับข้าวแล้วครับ นี่นะครับ อาจารย์ปอก็รอเยียะกับข้าวแล้วครับตอนนี้ นะครับ นอนฟังเพลงสบายบือเลยครับตอนนี้ นี่นะครับ ครับ ก็ลุ้นกันต่อไปยาวๆ ครับ เกมไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร เข้าไปโขดหินแล้วบ่า เฮ้ย หาได้ลงมั้ยกะ หลุดไปแล้วเว้ย ได้แล้วครับ ปลาตัวแรก ปลาหมาน เอ้า นี่ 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 เอ้ย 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 นี่ ปลาบ้านะครับ ปลาตัวแรกของวันนี้ โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ ปลาหมาน ปลาหมาน yes ได้ละ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 18 นาทีนะครับ ก็ยังเงียบๆ เช่นเคยครับ หมายห้วยเกี๋ยงคา เขื่อนแม่กวง อุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้อาจารย์ปอก็เอาข้าวโพดมาย่างนะครับ มาย่างกินกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพัดลมนะครับ นี่นะครับ วันนี้เรามีพัดลมเย็นๆ เลยนะครับ ใช้แบต 12 โวลต์นะครับ คืนนี้ไม่ต้องกลัวยุงแล้วครับ นะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับ ว่าคืนนี้จะมีเสียงหื้อดังชื่นใจก่อนะครับ ก็สปิวนะครับ สปิวเปอร์ก็ได้ปลาบ้ามาตัวหนึ่งนะครับ ปลาหมานตัวแรกนะครับ จะได้ก็คืนนี้ก็ลุยกันต่อไปครับ สู้ๆ
ได้อยู่ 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 ดู ดู ครับ ได้ครับ โดนอยู่ โดนอยู่ ว้าว
ได้แล้วครับ นี่ อันนี้เป็น ซุปเปอร์พัด ซุปเปอร์ฟิชพัดนะครับ นี่ได้หนึ่งตัว โอ้ย รอตั้งนาน ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ตะกี้ก็มีเสียงดังให้น่าตื่นเต้นเล่นนะครับ นี่นะครับ เบ็ดคันที่ 3 นี่นะครับ ใช้เหยื่อของเคแมนนะครับ ดังกำ แล้วก็สายหย่อนนะครับ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ นะครับ เปลี่ยนเหยื่อหน้าดินใหม่หมดแล้วนะครับ คันแรกนะครับ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นของผมนะครับ เครโมนะครับ ลำบมเครโมนะครับ คันที่ 2 ก็เป็นเหยื่อลุงจงหัวตาลนะครับ คันที่ 3 เป็นเคแมนนะครับ ส่วนคันสุดท้ายเป็นซุปเปอร์พัด ซุปเปอร์ฟิชพัดนะครับ ขออภัยตัวที่พูดผิดนะครับ ซุปเปอร์ฟิชพัดนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปครับ ค่ำคืนนี้นะครับ เสียงดังเมื่อไหร่ก็ลุกวัดเมื่อนั้นนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เวลาสักประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับ ก็จะอำลาจากหมายนี้ไปนะครับ เช้านี้ก็ลุยกันต่อสักรอบนะครับ หน้าดินกับสปิลเปอร์นะครับ แล้วก็ตะกอแหน่งนะครับ ว่าเช้านี้เขาจะได้ตั๋วหรือเปล่านะครับ ก็นี่ครับ อากาศค่อนข้างเย็นครับ ตอนเช้าครับ กาแฟสักแก้ว อุ่นร่างกายนะครับ เดี๋ยวก้อยดูกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ นี่นะครับ ฮอตคัพนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ รสกิมจินาเบะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ มีซอสนะครับ มาม่านะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นกำมะถันนะครับ ต้องแกะจากถุงนี้ก่อนนะครับ ใส่แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แล้วก็มาแกะ กมทกำมะถันกันก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปในถ้วยนะครับ นี่ แล้วก็มาแกะตัว มาม่ากันนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ นำซอส นี่จากนั้นแล้วก็น้ำใส่ไปนี่ครับ ใส่ให้ท่วมนิดนึงนะครับ จากนั้น รอสักครู่ครับ เราก็ยกตัวนี้ใส่เข้าไปเลย นะครับ นะครับ นี่ จากนั้นเราก็ โอ้ ปิดฝานะครับ เริ่มมีไอนะครับ เริ่มมีไอนะครับ นี่นะครับ เริ่มมีไอร้อนๆแล้วนะครับ ฟังเสียงมันเดือดบดๆเลยครับตอนนี้ เดือดบดๆนะครับ ผู้จาก่อนเดือดบดๆอ่ะ รอกินอย่างเดียวครับตอนนี้ ส่วนอาจารย์ปอนะครับ <coughs> กินโจ๊กนะ โจ๊กครับ โจ๊ก โจ๊กกับไข่ลวกอะครับ อาจารย์ปอ ไข่ให้แกน นี่ครับ เช้านี้เราก็ต้องกินอย่างนี้นะครับ พอนะครับ ภูเขาไฟ ดู ปูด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 เลย กินข้าวเจ๊ากัน ดู ดู ถือว่ามา พักผ่อนไปในตัวนะครับ
สอง สาม
ตั้งแคมป์ตกปลาเนาะ ตั้งแคมป์ตกปลา ก็ถือว่าพักผ่อน สมอง พักผ่อนร่างกายนะครับ ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ บางคนอาจจะ บ่ชอบมาเพราะลำบาก อาจจะลำบาก คิดว่าอาจจะลำบากหรือว่าอย่างนะครับ แต่ในความลำบากนะครับ คือความสุข นะครับ และการผ่อนคลายนะครับ ใผบ่มาบ่ฮู้ครับ ถึงการตกป๋า เฮาจะบ่ได้ป๋า หรือได้ป๋า เฮาก็มีความสุขในสิ่งที่เฮาชอบนะครับ มีความสุขในสิ่งที่เฮาเห็นนะครับ ตังค์ 100 บาทก็ซื้อบ่ได้นะครับ ถ้าคุณบ่มานะครับ ลองเอาชีวิตมาปลดปล่อยกับธรรมชาติสักครั้งนะครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยมาหรือ FC ที่ดูอยู่นะครับ ลองหาเวลาว่างครับ ไปสัมผัสอยู่กับธรรมชาติ ไปอยู่กับน้องๆ ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงหรือพ่อแม่นะครับ ไปหาตั้งแคมป์ บ่ต้องตกป๋าก็ได้ครับ ตั้งแคมป์อยู่กับธรรมชาติ อยู่ในป่าในเขา สักวันหนึ่งนะครับ และชีวิต จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ มาม่า ปลากระป๋อง โจ๊ก และไข่ลวกนะครับ ของเช้านี้ แล้วเสร็จเราก็จะลุยกันต่อไป จนถึง 11 โมงนะครับ
กับสุราดีกรี จิบบางบาง โอ้ one two three TCL Fishing จะพี่น้องทางนี้
เหยียบโดน
ดีดี กับบิ๊กไมตริง TCL Fishing มีเหยื่อล่อดีๆ ไปตกปลาดีดี อย่าตกปลาดีดี กับสุราดีกรี จิบบางบาง ไปตกปลาดีดี อย่าตกปลาดีดี กับสุราดีกรี จิบบางบาง TCL Fishing
ครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะครับ เรือก็มาฮับแล้วนะครับ ก็ต้องอำลาจากหมายห้วยเกี๋ยงคา เขื่อนแม่กวง อุดมธารา จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปนะครับ ก็ผลงานต่อคืนนะครับ ก็สลิวตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าดินหลังหนึ่งนะครับ ก็คงต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ มันบ่ปอกินนะครับ ปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ ต่อไปนะครับ ทริปหน้าจะไปไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าจะไปที่ไหนกันแหมนะครับ ถือว่าทริปนี้บ่ปามนะครับ ทริปนี้บ่ปาม ก็ได้ตั๋วอยู่ครับ บางมันอาจจะเป็นทั้งสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ภูมิประเทศที่เฮามาจมป๋านะครับ บอกว่าอาหารไหนครับ ดีทุกสูตรทุกยี่ห้อนะครับ คราวหน้าจะเอาอาหารชนิดอื่นมาลองแหมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไป ฝากอีกครั้งหนึ่งกด Subscribe ให้ช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในทริปหน้าครับ สวัสดี TCL Fishing